สวัสดีครับพบกันกับข้างทางเจ็ดแปดแปดครับผมก็ วันนี้ก็มีมาไม่เยอะพี่ <laughs> พอดีหมดหน้าตักเลยครับเนาะหลวงปู่ศิลามานี่โอ้มาแรงจริงๆครับเนาะหมดหน้าตักเลยเอาวางขายไม่ทันเลยนะครับเนาะก็ส่งจัดส่งไปแล้วนะครับเนาะช่วงบ่ายนะครับผมจัดส่งไปให้แล้วนะครับเนาะก็ ของสองถึงสามวันไม่ได้รับของแจ้งผมมาได้นะครับแจ้งมาได้เลยนะครับเนาะไม่ต้องกลัวนะครับของไม่ตรงปกเกินสามวันแล้วไม่ได้รับของนะครับหรือ ยังไงก็แจ้งมาได้นะครับแจ้งมาได้นะครับแจ้งมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวผม จะแก้ไขให้นะครับผมจะติดตามของให้นะครับเนาะก็อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับเนาะก็คลิปนี้วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะอันนี้ใครอยากติดต่อผมนะครับ add LINE เข้ามานะครับสแกน คิว อาร์ Code นะครับเนาะหรือย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆมีบางคลิปสอน ให้แอปไอ แอปเขียวแอปแดงอยู่นะครับเนาะก็ลอง กดติดตามดูกดทำดูนะครับเนาะสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับหรือโทรเบอร์นี้นะครับเนาะโทรเบอร์นี้เข้ามาเลยนะครับอันนี้หมายเลขบัญชีนะครับอันนี้ชื่อนามสกุลผมนะครับเนาะก่อนโอนนะครับก่อนกดตกลงนะครับเช็คชื่อนามสกุลให้ดีก่อนนะครับเนาะก่อนอันนี้ชื่อไลน์ผมนะครับชื่อไลน์ผมนี่ครับเนาะอันนี้ไลน์ผมนะครับเนาะชื่อไลน์ผมก็ เข้ามาได้นะครับเนาะก็วันนี้คลิปอาจจะสั้นๆนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ อันนี้เป็นของหลวงพ่ออันนี้เป็น ของหลวงปู่นะครับของหลวงปู่อันนี้ถ้าจำไม่ผิดปี อันนี้น่าจะปีหกสี่หรือหกห้านะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดเป็นปั๊มนะครับแผ่นยันปั๊มนะครับเนาะปลุกเสกโดยหลวงปู่มหาศิลานะครับเนาะนี่ครับโอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ ราคาก็ ถ้าจำไม่ผิดราคาจะไม่แพงนะครับเนาะอันนี้ก็ราคาหลักพันไปแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่ครับอันนี้ผมได้มา ผมได้มาราคานี่ผมได้มาบานละเจ็ดร้อยแล้วครับเนาะผมได้มาบานละเจ็ดร้อยเป็นเป็นรูปนะครับเป็นรูปเป็นรูปนะครับเนาะเป็นรูป อันนี้ผมติดด้านหน้านี้เลยนะครับราคานะครับใครสนใจนะครับเนาะเป็นบานรูปบูชานะครับตั้งเอาตั้งหน้าร้านนะครับหน้าร้านหน้าบ้านหน้าอะไรก็ช่างนะครับเนาะ <laughs> หันออกหน้าบ้านนะครับหันออกทางหน้าบ้านนะครับเนาะหันออกทางหน้าบ้านแล้วก็มีน้ำแก้วนึงนะครับเนาะแล้วก็จุดธูปบูชาก็แล้วแต่จุดก็ได้ไม่จุดก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีทุกวันนี้มันอันตรายเนาะมันอาจจะไม่มีคนดูแลนะครับเรื่องการจุดธูปนะครับเราก็ศรัทธาด้วยใจนะครับเนาะก็ศรัทธาด้วยใจนะครับตั้งนะโมสามจบนะครับเนาะก็บูชาระลึกถึงหลวงปู่นะครับทางหน้าทางหน้าบ้านนะครับเราก็ถ้าขายของหรือไม่จำเป็นต้องขายก็ได้นะครับก็ทำธุรกิจอะไรก็ได้นะครับเนาะก็ถ้าอยากให้ดีก็เราก็เขาเรียกว่าถ้าไม่เกินกรรมจะขอได้นะครับจะขอได้ง่ายนะครับเอาง่ายๆเราก็ขอแค่สาธุนะครับเนาะมาขอบารมีหลวงปู่นะครับขอให้เงินเข้ากระเป๋าด้วยเถิดนะครับวันนี้นะครับก็เทคนิคนะครับอันนี้ราคาที่ผมจะเปิดนะครับอันนี้พร้อมส่งนะพร้อมส่งอันนี้ผมจะทำประกันแตกให้ด้วยนะครับเนาะถ้าไปถึงพี่ปุ๊บแล้วกระจกมันแตกนะครับเนาะ ไอเขาจะจะเคลมกับไออันนี้ให้ได้นะครับ จะเคลมกับไอ เคลมกับ ทางขนส่งได้นะครับเนาะเพราะว่าก็แต่ว่าต้องถ่ายวิดีโอนะแกะกล่องนี่ตอนแกะกล่องต้องถ่ายวิดีโอนะครับเนาะแกะกล่องต้องถ่ายวิดีโอนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับเนาะอันนี้เก้าร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเป็นรูปปั๊มเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับเนาะนี่ครับเนาะโอ้หลวงปู่นี่ได้กล่าวไว้นะครับได้ลั่นวาจาไว้ว่าอีกหน่อยนี่อีกไม่กี่ปีข้างหน้านี่ตอนพูดไว้ตอนปีหกสี่ หกห้าเนาะอีกไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยพระของหลวงปู่เนี่ยจะเป็นราคาจะโด่งดังขึ้นนะครับหลวงปู่ได้กล่าวไว้นะครับเนาะก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นก็เริ่มเป็นจริงตั้งแต่ปีหกห้าแล้วพี่เนาะหกสี่ หกห้าแล้วเนาะก็มันก็เป็นกระแสมาแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะตอนนี้ทางต่างประเทศก็ต้องหาสรรสรรหานะครับเพราะเกิดปาฏิหาริย์เยอะนะครับเนาะสำหรับผมก็ลูกค้าผมทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีทั้ง อเมริกานะครับเนาะก็เกิดประสบการณ์เยอะนะครับเกิดประสบการณ์เยอะก็ตอนนี้ก็โอ้กระแสมาแรงเหมือนกันนะครับกระแสมาแรงพอสมควรนะครับตอนนี้ราคาก็ขึ้นสูงนะครับของหลวงปู่นะครับเนาะอันนี้เป็นรูปนะครับด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะเขาทำอันนี้ทำมาจากอันนี้เลยนะทำมาจากไอ้เขาเรียกว่าจากวัดเลยนะครับจากวัดก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นกระจกนะเป็นกระจกรู้สึกน่าจะเป็นกระจกนะครับไม่ไม่ใช่เรซินนะตรงเนี้ยนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นนี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะ เก้าร้อยบาทนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูนี่อันนี้ผมจะอัปเกรดอะไรให้ฟังนะครับเนาะ <laughs> จะอัปเกรดอะไรให้ฟังนะครับดวงเศรษฐีที่ผมลงคลิปไปนะครับเนาะเมื่อวานนะครับเนาะเมื่อวานนะครับเนาะที่ผมลงคลิปไปช่วงบ่ายๆเมื่อวานตอนนี้ราคาก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับราคาก็ปรับเปลี่ยนแล้วนี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับพระผงดวงเศรษฐี นี่ครับพระผงดวงเศรษฐีผมทักไปถามเพิ่มเติมนะครับนี่ครับเนาะดวง นี่ครับ ครับผมดวงผงดวงนะครับมีจานพี่เปิดเท่าไหร่พอดีผมเห็นเขาเปิดนะครับเนาะ นี่ครับเขาทักถามเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับพอมาเสริมทัพเขาก็ไม่พอเหมือนกันนะครับเนาะสาขากันเดียวกันเนี่ยนะครับเนาะ นี่ครับเนาะนี่เห็นไหมดวงมีจานนะครับปรับขึ้นเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมต้องมาขาย สองพัน ไม่ต่ำกว่า สองพันสามร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับนี่ครับถ้าผมมามาเปิดขายนะครับเนาะถ้าใครรับราคาได้ก็ทักมาใหม่อีกก็ได้นะครับเนาะถ้าใครที่ยังไม่ได้นะครับเนาะที่ราคาพันกว่าบาทเกือบ สองพัน นะก็หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะตอนนี้ราคาขึ้นทุกวันนะครับเนาะ ถ้าว่าทองคำแรงแล้วนะครับเนาะราคาทองคำณปัจจุบันขึ้นแรงแล้วนะครับเนาะพระหลวงปู่แรงกว่าอีกนะครับเนาะยิ่งกว่าจรวดอีกครับเนาะแม้แต่เขาเรียกว่าเทสลานี่ก็ ทำจรวดไม่ทันเหมือนกันนะครับเนาะนี่ครับพุ่งพระหลวงปู่นี่พุ่งแรงกว่า จรวดนะครับเนาะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับมีเกศาจีวรนะครับติดเกศาจีวรอันนี้เขายังไม่ได้รูปนะครับนี่ครับนี่ครับผมก็เลยว่าเดี๋ยว ไอหาฐานลูกค้าก่อนเพราะว่าก็กลัวลูกค้าจะสู้ไม่ไหวนะครับเนาะก็คือถ้าถามว่าหน้าตอนนี้ราคาต่ำกว่า สองพัน ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเนาะก็รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับเนาะเพราะอันนี้ครับต้นทุนมาก็ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับพระผงดวงเศรษฐีนะครับปีหกสามนะครับเนาะณตอนนี้นะครับเนาะ แล้ว แล้วก็ อันไหนอีกเนาะ นี่นี่ครับเนาะตอนนี้ก็คือ นี่ครับ อันนี้ก็สี่พันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ขออนุญาตนะครับนี่อันนี้ลูกค้าใหม่ผมนะครับเนาะทักมาก็คือของของผมยังไม่ได้มานะครับเนาะตอนนี้ก็คือให้เขาส่งมาอยู่นะครับของยังไม่ได้นี่ครับพี่เขาโอนมาให้ผมเลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับเนาะที่ไว้ใจผมนะครับนี่ครับเนาะนี่ครับเป็นสลิปนี่ครับของแท้เลยนะครับโอ้ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ มันกดยากแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ครับมันกดยากนะครับเนาะ นี่นี่ครับเนาะต้องกราบขอบพระคุณด้วยเป็นลูกค้าใหม่ผมด้วยนะครับเป็นลูกค้าใหม่ครั้งแรกนะครับซื้อกับผมครั้งแรกด้วยนะครับเนาะนี่ครับโอนเงินมานี่ครับพี่ดูจำนวนเงิน สี่พัน เต็มเป๊ะนะครับคือคือเป็นปิดตาปลดไอ้ปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับเนาะตอนนี้ราคาบอกตรงๆเลยนะครับราคามีแต่แรงกับแรงนะครับอันนี้ผมขอแบ่งเข้ามานะครับเนาะขอแบ่งเข้ามานะครับเนาะ ขอแบ่งเข้ามาเลยนะครับเนาะอันนี้ก็นี่ครับเนาะอันนี้พี่เขาโอนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่เห็นไหม นี่ครับก็เจ้าเดียวกันนี่แหละนะครับผมไอ้นี่ครับคนนี้แหละนะครับเขาส่งมาให้ผมนะครับเนาะแล้วก็มีอีก พี่อีกท่านหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อน ปิดชื่อเสียงเรียงนามเขาก่อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นข้อมูลทางด้านมิจฉาชีพได้นะครับเนาะ นี่ครับอันนี้โอนจองนะครับอันนี้พี่เขาโอนจองนะครับโอนจองมาห้าร้อยนะครับเนาะเดี๋ยววันจันทร์พี่เขาจะนัดมานี่ครับดูเวลานะครับวันที่ยี่สิบเมษายนสามทุ่มห้าสิบนะครับนี่ครับผมผมตอบแชทลูกค้าตั้งแต่บ่ายยันสามสี่ทุ่มนะครับเนาะกวดจนกว่าผม <laughs> เนี่ยตะกี้ก็ยังคุยกับลูกค้าอยู่เลยนะครับเนาะเพราะว่าโอ้ กระแสมาเยอะเหลือเกินนะครับตอบมาเยอะเหลือเกินลูกค้าใหม่ส่วนมากลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็มานะครับเนาะผมต้องกราบขออภัยนะครับเนาะนี่ครับเหลืออีก สามพันห้าร้อย นะครับของมาถึงแจ้งไปนะครับ สี่พัน เหมือนกันนะครับเนาะนี่ครับเขาจบด้วย สี่พัน เหมือนกันนะครับเนาะนี่ครับเนาะนี่โอนจองนะครับก็ซึ่งลูกค้าใหม่นี่บางทีผมก็กลัว จะไม่อันนี้นะครับผมก็ ก็ให้โอนจองก่อนนะครับว่าให้เอาชัวร์นะครับก็คือนี่ครับมีโอนจองก่อนนะครับเพราะว่าที่เหลือนี่ก็ของมานะครับผมกลัวว่าถ้าของถ้าของไม่มาหรือมีเหตุอะไรอะไรเงี้ยนะครับมันจะได้แบบอันนี้ง่ายนะครับจะได้ไม่เสียความรู้สึกเนาะเพราะว่าถ้าเก็บเต็มนะครับแต่อันนี้ผมก็ขออนุญาตลูกค้านะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่ไว้ใจผมนะครับไว้ใจผมนะครับเนาะไว้ใจผมนะครับก็นี่ครับสำหรับพี่ พี่ท่านนี้ก็นี่ครับ สี่พัน นะครับ สี่พัน พี่ท่านนี้ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเนาะก็พี่เขาโอนมาเต็มเลยนะครับต้องกราบขอบขอบพระคุณนะครับเนาะนี่ครับเนาะก็รายการเยอะแยะมากมายนี่ครับนี่ นี่ครับเนาะ นี่มีเกษามีจีวรนะครับของพี่ที่เขาจองไว้นะครับเนี่ยก็รอของมานะครับรอของมานะครับเนาะนี่ครับกับเหรียญ เหรียญนี้ผมว่าจะเอาลงคลิปนะครับเนาะเหรียญนี้จะเอาลงคลิปนะครับก็มีคนปิดไปแล้วนะครับเนาะก็ติดจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนัดโอ้ย แตกก่อนใช่ละ <laughs> นี่ครับ นี่ครับอันนี้อันนี้มีมีคนจองแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าหลุดจองยังไงเดี๋ยวผมมาเปิดใหม่เนาะนี่ครับเดี๋ยวถ้าหลุดจองยังไงผมมาเปิดใหม่อันนี้ก็พันห้านะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับอันนี้ก็ราคาขึ้นนะครับก็ก็ยังดีที่ว่าได้มีรอยจานหลวงปู่นะครับเนาะมีรอยจานหลวงปู่นะครับพระศิวลีนะครับมียันนะครับยันยันสอง อย่างเลยทั้งสองอย่างเลยนะครับเนาะนี่ครับเป็นโค้ดแจกทานนะครับสีวลีอันนี้ก็มีคนอันนี้เรื่อยๆนะครับเนาะตอนนี้ก็พันห้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็ราคาก็อัปเกรดขึ้นอีกนะครับเนาะโอ้หลายๆในหลายๆรุ่นนะครับเนาะแต่อันอันนี้รู้สึกราคาเมื่อก่อนราคาจะหลักร้อยอยู่แต่ทุกวันนี้ก็ปรับขึ้นนะครับก็เป็นที่นิยมแต่แต่ราคาไม่ตกนะพี่มีรุ่นเนี้ยรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งราคาไม่เคยตกนะราคาจะนิ่ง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 มาตลอดนะครับเนาะแล้วก็พอมีกระแสมาก็ขึ้นนะครับเนาะนี่ครับราคารุ่นนี้นะครับก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับแต่ว่า อันนี้ยังเดี๋ยวถ้าหลุดจองเดี๋ยวผมหลุดจองนี่เดี๋ยวผม เอามาเปิดใหม่เนาะ <laughs> ผมอาจจะลงคลิปนะครับนี่นะครับพระเลือกคนนะครับเมื่อเช้าก็ของมาเยอะเลยนะครับของหลวงปู่เนี่ยสุดท้ายก็เหลือแค่นี้พี่ <laughs> สุดท้ายก็เหลือแค่นี้นะครับเนาะเหลือแค่นี้เลยนะครับเหลือแค่นี้เลยนะครับโอ้ของหลวงปู่นี่กระแสมาแรงนะครับเนาะกระแสมาแรง อันนี้ก็ เป็นของหลวงพ่อไฉนนะครับหลวงพ่อไฉนเป็นสมิงครองเมืองนะครับเนาะหลวงพ่อไฉนสังฆปีดีนะครับตอนนี้นี่ผมบอกตรงๆเลยว่าราคาของหลวงพ่อนิ่งนะครับเนาะกำลังนิ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ากระแสของหลวงปู่ศิลาเนี่ยนะของท่านมาแรงนะครับเนาะมันเป็นราคาแล้วคนคนก็หันไปสนใจตรงนู้นก่อนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนก็หอบเงินไปไปซื้อของหลวงปู่ศิลาก่อนนะครับเนาะซึ่งของหลวงพ่อเนี่ยเนี่ยครับเนาะผมก็ถึงบอกนะครับว่าถามว่าราคาตกไหมราคาก็ไม่ตกนะครับไม่ไม่ตกนะครับเนาะอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับซึ่งราคาจองตอนออกวัดเนี่ยราคาจองเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับราคาจองหน้าตอนนั้นนะก็ซึ่งอันนี้ออกปีหก หกห้าเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะโอ้เลขสามหลักด้วยนะครับเลขสามหลักด้วยนะครับเนาะนี่ครับสามสี่เจ็ดนะครับเนาะถ้าจำไม่ผิดสร้าง หนึ่งพัน องค์หรือ หนึ่งพันห้าร้อย องค์เนี่ยผมก็จำไม่ได้เนาะนี่ครับเนาะเป็นเนื้อ เนื้อเขาเรียกว่า เนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่เป็นเหรียญหล่อนะครับเนาะรับประกันแท้นะครับจมูกก็ประมาณนี้นะครับจมูกประมาณนี้ คือเลี่ยมไฟแท้ละ <laughs> มันเลี่ยมไฟนะครับมันเลี่ยมไฟนะครับนี่ครับเนาะนี่ครับจมูกประมาณนี้นะครับผิวก็ประมาณนี้นะครับเนาะผิวจะออกถ้าเหรียญจริงจะออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะครับหน่อยๆนะครับเนาะนี่ครับจะออกทองๆหน่อยๆนะครับนี่จะออกแบบลุ้งๆบางจุดก็ออกเป็นลุ้งๆนะครับนี่ด้านหลังก็จะออกเน้นไปเหลืองๆเขียวๆนะครับเนาะนี่ครับก็สีก็ใกล้เคียงกับในรูปอยู่นะครับเนาะสีใกล้เคียงกับในจออยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่าออก YouTube จะสีไหนเนาะ นี่ครับเนาะนี่พื้นเสือคมชัดนะครับมีเห็นเล็บเห็นอะไรนะครับเห็นเล็บเห็นอะไรตรง หมดนะครับรับประกันให้แท้นะครับพี่ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะก็นี่ครับ ผมไม่กล้าเอาของเก๊มา แบ่งให้พี่หรอกนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสายผมนะครับผมอยู่ในสายนะครับเนาะอยู่ในสายก็หลวงพ่อหลักๆก็หลวงพ่อไฉนกับหลวงปู่ศิลานะครับหลวงปู่ศิลาก็ออกมาเยอะนะครับผมก็ทำไม่ทันนะครับเนาะถึงอยู่ในสายนะครับเนาะถึงอยู่ในสายนะครับเนาะทั้งเงินทุนทั้งความรู้นะครับเนาะมันก็ตามไม่ทันนะครับเฉพาะของหลวงพ่อนี่ก็ ปีหนึ่งก็ออกสองสามรุ่นนะครับก็พอได้ข้อมูลก็มีข้อมูลบ้างบางส่วนอะไรเงี้ยนะครับเนาะแต่ของหลวงปู่นี่โอ้ ไม่ใช่ปีแล้วครับเนาะรอบหนึ่งออกนี่ทีละห้าหกรุ่นนะครับมันก็เยอะอยู่ถามว่าเยอะอยู่ก็เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันนะครับเนาะต้องกราบขออภัยในเรื่องข้อมูลนะครับเนาะอันนี้ผมเปิดนะครับนี่มีของแถมมาด้วยนะครับนี่ครับเนาะของแถมมาด้วยก็คือมี จีวรนะครับมีจีวรแล้วก็มีสายสิญจน์นะครับมีสายสิญจน์นะครับสายสิญจน์ไอ สายสิญจน์ อยู่ในพิธีนะครับสายสิญจน์อยู่ในพิธีอันนี้ซีนซีนเดิมมาจากวัดนะนะครับซีนมันแตกเขาเลยนี่ครับพระนอนกล่องนะครับเขาเรียกว่าพระนอนกล่องเนาะนี่ครับสวยๆนะครับเนื้อนี่ครับราคาถือว่าผมว่าราคาถือว่าก็ยังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงนะครับผมเปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเนาะนี่ครับราคานิ่งนะครับเนาะณตอนนี้ราคานิ่งเราจอบร้อยถ้าใครสายหลวงพ่อนี่เดี๋ยวเราจอบร้อยแบบนี้ดีกว่านะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวจริงครับผมบอกตรงเลยนะครับเนาะเพราะว่าถามว่า เขาไม่เล่นหรือหรืออะไรยังไงมันไม่ใช่นะครับเขาเล่นอยู่แต่เพียงแต่ว่าการเงินเนี่ยเขา มันเป็นกระแสทางบอกตรงเลยมันเป็นกระแสทางพระอาจารย์ต้อมกับหลวงปู่ศิลานะครับณตอนนี้หลวงปู่ศิลามาแรงนะครับเขาก็เลยไปหาหันหลวงปู่ศิลานะครับพอของหลวงปู่ศิลามันก็ราคาสูงเนาะเขาก็หอบเงินไปตรงนั้นนะครับพอฝั่งทางของหลวงพ่อหรือฝั่งทางเกจิรอบข้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีผลกระทบก็คือราคาอาจจะนิ่งนะครับราคาอาจจะนิ่งแต่ถามว่าราคาลงไหมก็ไม่ลงนะครับเนาะไม่ถือว่าลงนะครับเนาะแต่ราคาอาจจะนิ่งนะครับนิ่งถ้าราคานิ่งแล้วมันก็รอจังหวะแค่ว่ากระแสมาแล้วราคาจะเพิ่มนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องราคานะถ้าแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมไม่รู้ว่ารุ่นไหนมั่งที่จะขึ้นหรือจะลงอะไรยังไงนะครับเนาะแต่ว่านี่ครับเนาะนี่นะตอนนี้นะครับกระแสมาอันนี้เราก็สามารถผมก็ถือว่าราคาไม่แพงนะพระสองสามปีนะครับก็ บวกจากเกินจากราคาจองมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้นทุนผมเนี่ยเขาจองมาพันหนึ่งนะตอนนั้นเนาะเขาบอกผมเนาะครับเขาก็ขอสามร้อยนะครับเขาขอกำไรสามร้อยก็พันสามนะครับผมซื้อมาพันสามเนี่ยผมก็ขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเนาะกำไรผมสองร้อยนะครับเนาะถามว่าผมลดได้ไหมผมก็ไม่สามารถลดได้นะครับเพราะว่ากำไรผมมันน้อยจริงๆพี่นะครับกำไรผมมันน้อยจริงๆนะครับเนาะผมสองร้อยเนี่ยค่าส่งหักค่าส่งหักอะไรไปแล้วนะครับผมไม่บวกค่าส่งเพิ่มนะพี่คือคิดเท่าไหร่เท่านั้นเลยตรงตรงนี้เลยนะครับเนาะ เท่าไหร่เท่านั้นเลยนะครับเนาะตอนนี้ก็เหลือคอหล่อเท่านี้เลยนะครับเนาะเหลือคอหล่อเท่านี้เลยนะครับโอ้ตอนนี้ผมหาเงินไม่ทันนะครับผมบอกตรง <laughs> หาเงินหมุนเงินไม่ทันเลยนะครับเนาะสำหรับอันนี้นะครับเนาะผมเกลี้ยงกระเป๋าเลยนะครับเดี๋ยวผมจะไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิด อันนี้ให้ผมให้พี่ดูเลยนะครับเนาะเนี่ยผมดู ผมเหลือเงินขอหล่อแค่นี้เลยนะครับ จริงนะครับเนาะ <laughs> จริงอันนี้พระผมบอกตรงเลยก็คืออันนี้ผมไม่ได้ว่าลูกค้าเนาะก็คือ เพื่อความบริสุทธิ์ใจผมให้ลูกค้าจองมาก่อนนะครับก็คือขนาดพี่เขาโอนเงินมาให้ผมสี่พันอ่ะ นี่ครับเนาะนี่ผมจะเปิดให้ดูนี่ครับเงินในบัญชีผมเหลือแค่นี้แค่นี้ครับพี่เนาะ <laughs> ผมบอกตรงๆเลยนี่ครับเนาะนี่เห็นไหมเงินในบัญชีผมเหลือแค่นี้เลยนะครับ <laughs> หมดเลยเกลี้ยงกระเป๋าเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าผมต้องออกเงิน ให้ลูกค้าก่อนเนาะครับเพื่อความเชื่อถือและความไว้เนื้อเชื่อใจกับลูกค้านะครับเนาะเพราะว่าลูกค้าจองมานะครับแล้วก็ของพี่เขาคนหนึ่งที่โอนมาสี่พันถามว่า เอาไปไหนก็คือเอาไป ซื้อพระต่ออีกนะครับก็คือพระมันราคาแรงนะครับเนาะก็พี่เขาโอนมาสี่พันผมก็ต้องโอนให้เขาเป็น หกพัน เจ็ดพัน นะครับเพราะว่าผมต้องสั่งเพิ่มเป็น สองสาม องค์อะไรเงี้ยนะครับก็ของมันมีน้อยจริงนะครับของมีน้อยของมันถามว่ามันมีมันหาได้ไหมหาได้นะครับเนาะแต่โจรมันเยอะนะครับโจรมันเยอะเขาอันนี้กันทุกวันนะครับเขาไอ อันนี้แจ้งเตือนกันทุกวันนี่ผมจะเปิดให้ดู ผมจะเปิดให้ดูผมจะเปิดให้ดู นี่เห็นไหมเขาก็แจ้งเตือนเนี่ยครับเนาะโจรนะครับระวังนะครับเนี่ยครับเนาะพี่ๆสมาชิกเห็นไหมครับนี่เห็นไหมในกลุ่มเห็นไหมครับเนาะเขาก็แจ้งเตือนกันนี่เห็นไหมครับเนาะนี่นี่นี่เออนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้ให้ดู นี่นี่นี่ครับพระพุทธเจ้าสิบชาตินี่ครับลูกค้าส่งรูปมาให้ผมดูนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าส่งรูปให้ผมดูนี่นี่นี่พี่ดูอะไรรู้ไหมมันจะมีเหรียญฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เก๊นะครับเนาะบางคนอาจจะดูออกนะพี่บางคนอาจจะดูออกเนี่ยให้ดูแค่นี้ก็น่าจะดูออกนะครับฝั่งไหนเก๊นะครับเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่าสีสันการถ่ายมันอาจจะแตกต่างกันไปเนาะครับสีผิวอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ละเหรียญนะครับนี่ครับเนาะอันนี้เขาก็ทำทองแดงมันปูอันนี้ก็ทองแดงมันปูเหมือนกันนะครับเนาะแต่อันนี้เขาจะโดนแสงอาจจะเป็นลุ้งหน่อยอันนี้ก็จะถ่ายแบบธรรมชาตินะครับเดิมๆนะครับเนาะนี่ครับเนาะอันนี้ลูกค้าส่งรูปมาให้ผมดูเลยนะครับเนาะนี่ครับดูครับเนาะอันนี้ของแท้ของเก๊นะครับอันนี้ของเก๊นะครับอันนี้ของเก๊ของเก๊ของปลอมนะครับอันนี้ของแท้นะครับเนาะนี่ครับของแท้นะครับ ของแท้ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเขียนก่อน อันนี้เก๊ เผื่อพี่ๆ นี่ครับฝั่งนี้จะเก๊ ฝั่งนี้จะเก๊นะครับเนาะ เอา เอาเอางี้แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมอันนี้ฝั่งนี้เก๊นะครับอันนี้ฝั่งนี้แท้นะฝั่งดีๆฝั่งดีๆพี่ดูนะครับตรงใบหน้าหลวงปู่เห็นไหมใบหน้าหลวงปู่จะไม่นี่ครับดูเขาเรียกว่าอะไรริมฝีปากหลวงปู่เห็นไหมอันนี้จะยิ้มมีมุมปากเห็นไหมครับเนาะอันนี้มีมุมปาก เห็นไหมพี่ดูนี่ครับเนาะอันนี้จะมีมุมปากหลวงปู่จะยิ้มแย้มนะครับเนาะอันนี้เห็นไหมหน้าบึ้งเลยครับเนาะ <laughs> อันนี้หน้าบึ้งเลยครับเนาะองค์ปลอมนะครับหน้าบึ้งหน่อยนึงมุมแก้มจะไม่มีเห็นไหมรายละเอียดนะครับรายละเอียดดูเขาเรียกว่าดู ดวงตาของหลวงปู่นะครับดูดวงตาหลวงปู่ นี่ครับเห็นไหมอันนี้นี่บอกตรงๆเลยนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเหมือนหลวงปู่มายืนจริงๆเลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะแล้วก็ความชัดเจนนะครับเราไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับเนาะเห็นไหมดูตรงกระบองนะครับเนาะนี่ครับเหรียญปลอมจะไม่มีนะครับมันจะเป็นเลอะเลือนจะเลือนเลือนนะครับเนาะเหรียญแท้นะครับเอาง่ายๆเลยอันนี้ก็ดูอีกนี่ครับเทียบนะครับเนาะเทียบตรงนี้เลย นี่ครับดูตัวหนังสือนะครับนี่ครับพระอันนี้อันนี้ตัวหนังสือมันคนละฝั่งเนาะแต่ว่าเราไม่ต้องดู ฝั่งเดียวกันก็ได้เราดูใกล้ๆกันเลยนี่นี่เห็นไหมตัวหนังสือจะเป็นแบบ มันเหมือนไม่คมอ่ะมันไม่คมนะครับเนาะนี่ครับวิธีการดูนะครับดูผิวกับดูผิวพื้นนะครับผิวพื้นนี่จะเรียบเรียบตึงๆเห็นไหมครับตรงตรงเรียบเรียบตึงๆเนี่ยอันนี้จะดูเหมือนจะไม่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับเนาะอาจอาจจะมีตึงแต่ว่ามันมันมันไม่เงานะครับอันนี้ผิวกระจกนะครับอันนี้เขาเก็บผิวเก็บอันนี้มาดีนะครับนี่ครับดูสังเกตดู <coughs> ดูตรง นิ้วเท้าหลวงปู่นะครับนี่ครับเนาะมีทุกนิ้วนะครับเนาะมีทุกนิ้วอันนี้ครับนี่อันนี้หายเลยนะครับเนาะเหมือนใส่ถุงเท้า <laughs> น่าจะใส่ถุงเท้านะครับเนาะอันนี้น่าจะใส่ถุงเท้าตอนยืนนะครับเนาะนี่ครับสังเกตดูเห็นไหมครับเนาะง่ายๆเลยเห็นไหมความคมชัดนะครับมุมปากนะครับมุมมุมปากหลวงปู่นะครับริมฝีปากหลวงปู่อะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมต่างกันนะครับเนาะตอนนี้ก็มีของปลอมมาแล้วนะครับราคาก็พุ่งไปเป็นพันนะพี่นะครับเนาะเนื้อทองแดงเนี่ยครับเนาะเนื้อทองแดงเนี่ยครับเนื้อหลักๆเมื่อก่อนนี่ผมขายต่ำกว่าจองเนาะพี่อะไรได้ผมไปสองเหรียญมั่งนะครับเนาะได้ราคา ราคาจองกับละต่ำกว่าจองนะครับเนาะเนื้อนวะหรือเปล่าตะกรุดทองคำใช่ไหมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเคยเอามานะครับนี่ครับเนาะสังเกตดูนี่ครับเนาะความแตกต่างความตำหนินะครับอันนี้ผมมาดูตำหนิคร่าวๆเนาะผมให้มาดูตำหนิคร่าวๆมาเป็นการแจ้งเตือนกันนะครับเป็นการแจ้งเตือนกันนะครับดูดีๆนะครับพี่ผมให้พี่ดูดีๆเลยนี่เห็นไหมนะครับเนาะก็มีเท่านี้ครับวันนี้นะครับเนาะ หมดหน้าตักจริงๆนะครับผมบอกตรงเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะ อัดคลิปยังไงผมแต่ว่าผมก็พอดีผมเห็นลูกค้าไอ้เข้ามาผมก็หนึ่งผมก็จะเตรียมทำคลิปแหละผมก็มีหลายเหรียญนะครับโอ้ นี่ครับ ก็มีนี่ครับอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้ก็ลูกค้าก็เอาไปแล้วนะครับนี่ครับลูกค้าก็เอาไปแล้วนะครับเนาะส่งส่วนหนึ่งก็มีนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับเนาะส่งไปแล้วส่วนหนึ่งก็มีนะครับเนาะ แล้วก็อันนี้อีกนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าก็เอาอีกนะครับนี่ครับเนาะนี่ครับลูกค้าก็จะเอาอีกนะครับเนาะก็ตอนนี้ก็ของก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ <laughs> ของหมดเกลี้ยงเลยไม่มีไม่มี เหลือเลยครับเนาะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาใหม่นะครับรอคลิปหน้ามาใหม่อาจจะมีมาใหม่ <coughs> อาจจะมีมานะครับสมเด็จน่าจะมาถึงแล้วครับเนาะสมเด็จสมเด็จ สมเด็จอันนี้นะครับสมสมเด็จ นี่ครับสมเด็จอกล่องจีวรนะครับเนาะ สมเด็จ อกล่องจีวรเห็นไหมนะครับเนาะนี่ครับ รุ่นพระโพธิสัตว์สิบพระองค์นะครับนี่ครับพระโพธิสัตว์สิบพระองค์นะครับด้านหน้าด้านหลังนี่ครับเนาะก็จะมีสีตามนี้นะครับเนาะแต่ว่าผมน่าจะได้สีตรงกลางนะครับนี่ครับเนาะการจัดสร้าง นี่ครับจำนวนการสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเพื่อสร้างเมรุเห็นไหมครับเนาะนี่ครับเนาะตอนนั้นบูชาราคาตอนนั้นนี่สองเก้าเก้าตอนนี้ราคาไปเป็นพันแล้วนะครับเนาะนี่ครับเนื้อหามวลสารแร่เหล็กไหลนะครับผงใบลานนะครับนี่ครับเนาะ อะไรนี่ผงว่านบดนะครับผงว่านร้อยแปดบดนะครับเนาะยันพระโพธิสัตว์สิบพระองค์นี่ครับนี่เห็นไหมเป็นยันเป็นยันพระโพธิสัตว์นะครับเป็นยันโอ้ด้านหลังเป็นยันพระโพธิสัตว์สิบพระองค์นะครับเนาะนี่ครับแร่เหล็กไหล นะครับตะกรุดกิ่งนะครับนี่ครับเนาะปัทวีธาตุหลวงปู่เมตตาอธิษฐานจิตนี่ครับเนาะนี่ครับผงใบลานนี่ครับนี่เห็นไหมนี่ครับตามสูตรตำรับนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับเนาะนี่ นี่ครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นยันพระโพธิสัตว์รู้แล้วนะครับเนาะ <laughs> ว่าเป็นยันอะไรนี่ครับเนาะเม็ดพลอยเม็ดแร่โอ้สวยๆแน่นๆครับนี่เห็นไหมเม็ดพลอยเม็ดแร่เม็ดโอ้มวลสารครับแน่นๆครับนี่เห็นไหมครับเนาะนี่เขาถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เดี๋ยวถ้าของมาเดี๋ยวก็มีคนสั่งจองมาอยู่สองสามคนละนะครับเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงของมาเดี๋ยวเหลือยังไงเดี๋ยวผมมาลงคลิปอีกทีนึงนะครับเนาะมีลงคลิปอีกทีนึงแต่ว่าถ้าใครสนใจก็มาจองก่อนก็ได้นะครับจองก่อนก็ได้นะครับตามเบอร์ตามข้อมูลที่ผมไว้ให้นะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับเนาะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนะครับเนาะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณครับ